อาจารย์มี mod นี่ปะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ EarthdigMaster กันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กับเกม Garry's Mod นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Garry's Mod กากากันนะฮะ
เฮ้ยแกลลี่หลังแกลลี่ต้องมีตัว S เลย
Garry's Mod
เออ
หรือว่า Garry's
แกลลี่มอด
อาจารย์ ผมจะ อย่างนี้นะฮะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อผมทำอย่างนี้
โอ้ตายทีละตัว เอาอะไร ไปฟาดทีละตัวดีกว่า
แรงอะตีมาแรง โอ้โอ้โอ้พระเจ้าโอ้มันแหลกมากเลยโอ้มันหลุดมาแล้วตัวนึงอ่ะ
ไม่ใช่เหลือข้าว
โอ้ โอ้กระตุกสัตว์กระตุกสัตว์อ่ะ
โอ้ หลุดไปแล้ว
ไอ้เชี่ยมันหลุดมาแล้ว
ไอ้บอยมันตีขั้ว
แล้วมันไปไหนของมัน
มันกำลังตามหาแม่
มันบินไปไหน มันกำลังมา
เฮ้ยนั่นฉันตาฝาดหรือเปล่าแล้วฉันเข้ามาใกล้ๆด้วย
เพิ่มวิตามินซี ซึ่งถ้า
ว่างระเบิดไปแล้วไฟอยู่ในหลุม ไฟในห้อง
จะ
ไฟอยู่ในหลุม ไฟอยู่ในหลุม กูคงจะหาหน้าเลย พ่อตายคนเดียว
หลวงพ่อตายเราจะทำไงให้หลวงพ่อมันตายเยอะๆครับ
หยิบดิวโดเรืองแสงฟาดทีละตัว เอาดิวโดเรืองแสง
ดิวโดเรืองแสงเหรอจัดไปเพื่อน อยู่ไหนวะ ดิวโดเรืองแสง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 
วิ่ง วอง วิ่งวอง วิ่งวองวิ่งวอง น่ากลัวหน่อย
มองคุย มองอะไร
เฮ้ยนี่มันเน้นคำนี่หว่า
โอ้เน้นคำเหรอ เน้นคำใช่ไหม เน้นคำใช่ไหม
ละลายล่า
เน้นคำใช่ไหม
ละลายล่า
เน้นคำใช่ไหมเน้นคำใช่ไหม เน้นเอ้ยเฮียแม่งติดลิขสิทธิ์พูดเยอะไป
เอ๊ะ ทำไม่ได้เลย
มัน
ได้ข่าวว่าเขาลาสิกขาไม่ใช่เหรอ
ผมจะทำยังไงกับไอ้พวกเศษสวะพวกนี้ดี ผมควรจะทำยังไงกับมัน
เฮ้ยไม่ใช่เสียสว่างแล้วเว้ยมันโยนปืนให้เราใน Half-Life 2นะเว้ย
เย็ด
ให้นังกระบอกเลย
ตายแล้ว นี่ผมจะเป็นบัวขาวนะฮะ มึงมาต่อยกับกูมึงลุกขึ้นมา
ตายหมดแล้ว
เอาเหรอ มา
คุณไม่เปิดตัวอื่นมามั่ง
มาต่อยกู
เปิดออกมาปุ๊บมันลงมานอน
มึงมาต่อยกูมึงมาต่อยกูมึงมาต่อยกับกูบัวขาวมึงรู้จักบัวขาวปอบำรุงไหมมึงอย่ามองหน้ามึงอย่ามองหน้ากูสิ
มันทำอะไร ต่อยตัวไหม
มึงมาต่อยกับกู
ต่อยโดนไหม
กูเหนื่อยเหนื่อย มึงต่อยกับกูดิมึงต่อยกับกูมึงอย่ามาทำหน้านิ่งนะเว้ย
ถ้าบาทหลวงถ้าบาทหลวงพูดได้คงถามว่ามึงทำเหี้ยอะไร เฮ้ยต่อยใครต่อยใคร
เหี้ย เฮ้ย
ขยันหาแต่เรื่องไป
บุ้ม ทำไมมึงไม่จุบทำไมมึงไม่จุบมึงเป็นมิตรอะไรมันชื่ออะไรนะไอ้ มิสเตอร์บีนใช่ไหมมึงไปฝึกมาใช่ไหม นี่เราจะฆ่านี้กันนะฮะ
นกพิราบ
เฮ้ยยูเฮ้ยยู
ฉันชอบนกอะนะนกเป็นสัตว์ที่บินได้
นี่ จะ
อาจจะ คุณชักใจเยอะ
สีกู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 ตาย
อะไรทีกู
อ้าวมันเขียนว่าสีกูไงแต่
จน
ชื่อนกอะ
จิกู จะ เอาแต่
อาจารย์ทำไงแบบเรียก NPC ตัวอื่นมาให้มันมีชีวิตอ่ะ เพราะว่าเรียกกี่ตัวกี่ตัวลงมาปุ๊บนอนลงมาปุ๊บนอนหมดเลย
แล้วกูจะทำยังไงให้มัน
ดัง
เอ้ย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 โอ้โอ้เย่เย่โอ้เย็นโด โอ้ดูขาดิ เอาเหี้ย
อาจารย์ คนซุ่มซ่ามแต่ว่าผมว่าตรงไปไหน
แจ๊ด
เอ้ยไม่ใช่ดิ
จ้าเคยเห็นเปล่า บอบี
ขอต้อง
แม่งเต้นได้ด้วยอ่ะ
เรา
เอ้ยเย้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  เราต้องเตะหน้าผมเตะหน้าผมเตะหน้าผมเตะ เบบี้ไลท์แล้ว
ผมเป็นคนขี้ซุ่มเดินกลับไปหน้าเมื่อกี้
รู้สึกว่ากูบ้านะ
เฮ้ยฉันเห็นอะไรมาไกลๆอ่ะเออสงสัยคิดไปเอง เอิร์ธมึงลองกลับไปหน้า NPC เมื่อกี้เยอะๆเลย
character
มึงลองกดตัวเนี้ยเลยมันจะรู้เลย รู้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแม่งตัวใหญ่
โอ้โห
ไอ้สัตว์หมา
ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้โห แม่งตัวเบิ่มเริ่มเลย ตัวห่าอะไรวะ
เราทำไงมันมีชีวิตอ่ะ นี่มัน จะบอกนะว่า กันดั้ม
ไม่ใช่
ก้อยคือกันดั้ม
ข่อยคือกันดั้ม เจียวเหรอ เจ็ด
เออจะเออจะเออ
มันพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
จะ
ใครยิงอ่ะ
พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
What the fuck อ๋อ นี่คือสภาพที่มันตรงเลยใช่ไหมครับ
ตรง
เฮ้ย
เขาบอกว่าทูมันชัดอะนะก็เลยไปติดมา
ดู
จานดาวเทียม
ระยะไกล
ดูใกล้ๆเหมือนจานดาวเทียม ไกลไปไหมครับ
ไกลไปอ่ะ
ก็บอกว่าช่องดีทีวีมันชัดก็เลยติดมา แต่ดูไม่ก็ได้ เปิดทีไรมีแต่แสงพุ่งจี๊ดจี๊ดจี๊ดทุกทีเลยจิ้วจิ้วอ่ะ
เออ
เฮ้ยยิงอะไรครับ
อ๋อยิงลำแสงครับ
จะปล่อยลำแสงไม่คาด
เฮ้ยไม่ได้ปล่อยลำแสงผิดคาด
ปล่อยให้มันลง
จะปล่อยลำแสงพิฆาต อาจารย์
ไม่หยุดด้วย
What the fuck
สะบัดพวกเราเลย
อะไรเนี่ย
พัดอะไร
เฮ้ยชอบอ่ะ
ที่เป็น position ที่ลำบากจิตใจคนนั่งมาก
มันลำบากคนที่โดนนั่งมาก เอามันลงเหรอ คุณมีความคิดเห็นอย่างนี้ เฮ้ยมันเหี่ยวแล้วอาจารย์ มันเหี่ยวเรียบร้อยแล้วอ่ะ มันเสร็จไปแล้วใช่ไหมครับ มันเสร็จไม่รอผมเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันเห็นรถเจ๋งด้วยนาย
รถไฟ
เราเห็นรถไฟ
I like the train
กูชอบรถไฟ
กูชอบรถไฟ เนี่ย ไอ้นี่เว้ยต้องวางไว้ไปวางไว้ข้างบนก่อนวางไว้ข้างบนก่อนไอ้นี่เว้ยต้องวางไว้ไปวางไว้ข้างบนก่อนวางไว้ข้างบนก่อนไอ้นี่เว้ยต้องวางไว้ไปวางไว้ข้างบนก่อนวางไว้ข้างบนก่อนไอ้นี่เว้ยต้องวางไว้ไปวางไว้ข้างบนก่อนวางไว้ข้างบนก่อน เอาลงมาเองไอ้เหี้ย
เอาอะไรลงอีก
มันติด จานดาวเทียมทูกู
เอาอะไรลงวะ
รถไฟอ่ะจะมาข้างล่างเอามาข้างล่างมันทิ้งลงมาไง
ลง
ไม่ใช่ข้างล่างนะหมายถึงข้างล่างที่บนหัวมัน
ฮะ
แล้วก็คุยกันให้มันคุยกัน
ให้มันคุยกันไงล่ะ
ป่าร้อง เฮ้ยนายชอบอะไรอ่ะอ๋อฉันชอบรถไฟอ่ะนะแต่ก็วิ่งมาตุก
อย่าคุยกับมันดิ
ฮะ
เฮียนี่ใคร
เออบลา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 
คือแม่งไม่เล่าใจกูเลย มันต้อง
เพื่อ
มันต้อง
โอ้ยนี่
เอาเหี้ย What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย
ปัง มึงปัง
มึงกวนตีนกูเหรอ มึงอยากตายก่อนนะวู
ล็อกไว้ดิ ล็อกไว้
เนี่ยล็อกไม่ได้
ล็อกปีนไหนสัตว์
ล็อกไม่ได้เลย
ไม่ได้ว่ะ ฮะ
คือกูจะทำยังไงให้มึง
เพื่อ
มึงโหดเหรอมึงโหดเหรอฮะ มึงโหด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 มากดิมึงโหดมากดิจริงๆนะเว้ย กูไม่ต้องง้อมันก็ได้วะไงเดียว
นี่ไงที่มันมีชีวิตเนี่ย
นั่นไง แล้วแถมจะยิงมึงด้วยพวกเนี้ย
stalker โคตรร้อนเลย ฮอมันเนี่ยฮอขับได้
ยังนั้นมีชีวิต
สต็อกเกอร์
ไอ้เชี่ยตกใจไอ้สัตว์เย็ดแม่
เดิน
ตกใจหมดเลย
เฮ้ยทำไมสต็อกเกอร์มันใส่ชุดแปลกๆอ่ะอาจารย์
เอาตายแล้วเหรอ
จะเรียกมันทำไมเยอะปะ
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
ว้า
ใจเย็น
เอิร์ธสะดุ้ง
เดี๋ยว
เอิร์ธสะดุ้งเหมือนแมงสาบ
ไอ้กู ได้แฝงตัวได้
ครับเพิ่งเห็นเอิร์ธดีมาสเตอร์เมื่อกี้นะครับสะดุ้งเหมือนเห็นแมงสาบนะฮะ
อ่านนะ
มีเดสเปซด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยว ไอ้ฮอขับได้ฮอขับได้
ไหนวะ
ไม่ใช่เราขับนะมันขับ
เชี่ยแล้วมึงบอกกูช้าไป
ได้
ใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิเฮ้ย
อยากฮอ
แม่งหลอกกูอ่ะ
เดี๋ยวปั๊มตรงนี้
สนุกไหมเนี่ย
กูไม่ได้หลอก ไอ้กูอาจจะไม่หลอก กูปืน SMG ได้เว้ย
จะ
อ๋อ
ไม่ทันได้แดกกูหรอก
แบบนั้น กูคงจะพังให้มึงอะ เอาไปใต้ข้างล่างนี่
เฮ้ยกูกำลังคิดอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยมีหนึ่งแน่คิดอย่างที่ฉันคิดป่าว ตีเลยนางๆขับได้ ตี วิ่งไปเลยพวก แต่แต่ ขวาสนามรบ
ชนเลยชนเลยชนชน
นี่ใครต้อง
ชนตัดหลวง
ไก่ชอบพวก
เอ้ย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 เหี้ยแม่งขับยากยิ่งหาย
เอ็มพอยังว่าจะเลิกอ่านนานไปแล้วนะ
กำลังหนุกเลยเอ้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 ยติดติดถอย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  เอ้ยเอ้ยถอยดิถอยตายห่าตายห่า
ซูเปอร์แมน
พอดีผมไม่
จะตายเองเนี่ย